เรื่องกู้เงินเนี่ยผมถนัดฮะผมมีบาทหนึ่งกู้ร้อยบาทก็ยังเคย อย่างเมื่อกี้นี้ เมื่อวานผมฟังรองนายกเฉลิมท่านรองนายกเฉลิมแต่ไปรู้อะไรเรื่องกู้เงินท่านชอบของฟรี ท่านชอบของฟรีท่านจ่ายอะไรเป็นสดๆอ่ะ พอมาดูผลงานฮะ เพราะจะกู้สองล้านล้านเนี่ย สองจุดสอง ล้านล้านเนี่ยไม่ใช่น้อยนะฮะ ก็ต้องดูผลงานกัน ดูซิว่ามีผลงานเป็นยังไงประสบการณ์เป็นยังไงทำงานมาประสบความสำเร็จแค่ไหนเอ้างั้นเรามาดูหน่อยฮะดูระบบของการทำงาน เงินน่ะนะฮะจะเลียนแบบเขามันเลียนแบบได้ หัวรถจักรเนี่ยผีสิงแล้วนะ มันน่ากลัวมากฮะมันเก่าแก่ แล้วดูสิครับดูสภาพภายในของผู้ที่จะดำเนินการโครงการนี้นะ เก้าอี้ยังไม้อยู่เลยครับ สองหมื่นล้าน ที่รัฐบาลในอดีตจ่าย สองหมื่น ล้านไปลงทุนในโครงการ Airport Link เปิดให้เห็นจะๆตอนนี้ Airport Link กำไรขาดทุนยังไงเพราะเราเลียนแบบเมืองนอกเขา เราเลียน Airport Express ของฮ่องกง สร้างมาแล้วครับ สองหมื่น กว่าล้าน สองหมื่น กว่าล้านผมคำนวณเบ็ดเสร็จเสร็จสรรพ สองหมื่น ล้านคืนทุนพันปีฮะ คืนทุนพันปี เฮ้ย สองจุดสอง ล้านล้านคืนทุนแสนปีไดโนเสาร์กลับชาติมาเกิดแล้วครับ ประธานครับผมไม่พูดเล่นนะฮะส่วนมีคนบอกว่าเอ้ยชูวิทย์ การลงทุนเนี่ยผลตอบแทนอาจจะไม่ใช่ตัวเงิน อาจจะเป็นความพึงพอใจ แล้วรับได้ไหมล่ะครับขาดทุนแสนล้านเนี่ย เชื่อไหมครับชูวิทย์มีข้อแนะนำครับ ท่านประธานว่า สองจุดสอง ล้านล้านเอาไปห้าแสนล้านได้ไหมเดี๋ยวชูวิทย์อนุมัติให้เลย เอาไปห้าแสนก็พอเพราะอะไรฮะเพราะเอาไปห้าแสนแล้วดูผลงานกันก่อน จะเอาไปง่ายๆ สองจุดสอง ล้านล้านโดยที่ผลงานยังไม่มีแล้วเที่ยวพูดอยู่คนสองคนเนี่ยแล้วผลงานก็เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าขาดทุนทั้งรถไฟทั้งแอร์พอร์ตลิงก์ แล้วว่าจะอยู่สี่สมัยสิบหกปีก็เอาไปห้าแสนสมัยละห้าแสน สี่สมัยสิบหกปีก็เอาไปสองล้านล้านพอดีสิบหกปีสุดท้ายก็เอาอีกสองแสนเอาไปตรวจงาน ท่านประธานครับผมไม่พูดเล่นนะสมัยหน้าถ้าพรรคประชาธิปัตย์เป็น และพรรคประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาล เข้าไปตรวจงานเดี๋ยวมาทะเลาะกันอีกเรื่องไอ้รวมสัญญากับแยกสัญญาเนี่ย เหมือนโรงพักเนี่ย